เกือบ
เขาบ่ห่างยังอดได้
แม่งครบแล้ว
ปล่อยเปรี้ยวปล่อยไป
ของเรายังโต
โหลดเอาไหนไป ลงน้ำจะโหลดเอา
มันหัวจาก
ลงไปยังไง
ลงฟ้าเบิ่งฟ้าเลยฟ้าเลย
โอ้
ข้อหนึ่งเลยหกโต้เลยเนาะ
ก็เสียใหม่
กูคอ ตอนแรกมันสิขึ้นแล้วกูคอผู้เดียวมาแล้วมันนี่มาจับนี่ก็คอมันไล่พ่อ
ไล่บ่
เราไล่พ่อพ่อน เอาพี่น้องการแต่งตัวก็จะได้ มื้อนี้มื้อลอยกระทงอยู่แคมป์ของปากเซ่พี่น้องเนาะก็ เป็นมื้อเนาะมื้อแรกซะเพราะว่ามื้อที่สองนะมื้ออื่น มื้อที่สองมื้ออื่นน่ะเป็นมื้อ แข่งเรือซิ่งเนาะพี่น้องจบมื้ออื่นวันที่10 18มื้อนี้17ฮะ มาพี่ก่อนอีหยังเพิ่มมึงว่า บ่ได้ไป
คนลาย
เพิ่นว่าคนร้ายบ่อยากไปเพิ่นนะ
อลิตามาเดี๋ยวนี้
เอาอลิตามาก็จึงอลิตา
อลิตามาจังมาไปไหมกูไปไหมกูจะถ่าย
อลิตากำลังมา
ถ่ายไปพอกันลอยกระทง ไปรอคนกูก็วินหัวแล้วกูตายแท้
เพราะว่าไปเลาะแล้วก็มาแล้วก็แล้วเลยบัดเดียว
ๆถ่ายดึกซะ ตอน11 โมง คนลายแห้งเขาว่า
ก็คำแสงอุตสาห์ถ่ากระป๋องกระแป้งค่ะ
สิบ่ได้
เออถ้าซีสองซีโซ
กูบ่เคยฉีดพวกก็ฉีดนี่ ฉีดพวกแล้วก็ท่า สีปากอีกนี่ โยมกูเบิ่งกูทู่เกิบในเลื่อมอยู่นี่ นี่
เหลือ
เกิบกระทู้เลยเฮ้ย ใช่เลย
พูดเลย
ดึก
ไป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 นั่งนั่งนั่ง
โอ้
เบิ่งกูติดแต่อยู่พี่
เบิ่งนี่นี่นี่กูถ่าสีปากสีโชคกูนี่
กูก็เห็นหล่อขึ้นแล้วสีผมเบิ่งว่าแข็งๆนึง แต่งตัวบักหล่อๆนึงเนาะ
ปั่นกบรถวิบากเฮ้ย
เฮ็ดได้คือกูบ่ ผมมึงเฮ็ดบ่ได้มึงอยากได้ผมแบบกู
จังไดดินั่งต่อ
ไปนั่งต่อจะหน่อยดึก
จนขา
ๆลืมบอก
วันสิขออันน้องรัดไปเที่ยวและ
มาแล้ว
กำลังวันสิขอน้องรัดไปเที่ยวด้วยนี่หมู่คนบ่ไปอยู่
เด็กๆคุณ
ตอนดึกหน่อยเนาะ
เออดึก
ตอนนี้ก็พากันมารวมตัวอยู่ที่ห้อง Khamseng
ๆไปหาขี่ศึกษาตอนดึก
ไปขี่ศึกษา
มันเข้าไปบ่ได้เนาะปากเซ่สิบอกว่างานบุญแข่งเรือแบบนี้นี่ ทุกปีเลยเนาะ
นี่นี่
ทุกปีเลยพี่น้องประมาณ2 กิโลเมตร
ดึกๆผู้สาวเฮงไปลอยลายแล้วว่ะเขาคนลาย
ของ
น้องรัดว่านอนก่อนเดี๋ยวดึกๆไปน้ำใหม่อีก
เต็มอยู่ เห็นอยู่บ่เหลื่อมบ่
บ่เหลือง
จ้างก็ไม่เปลี่ยนใจค่ะ
ออกมาจากแคมป์คลองหันออกมานอกนะประมาณ2
เคยไป
กิโลเมตรเนาะ
ปีกาย
บอนจอดรถนะพี่น้องเราต้องจอดแล้วก็ย่างเข้าไปพี่น้องไกลแห้งอีหลีคนหลายแห้งอีหลี ปีนี้น่าจะหลายกว่าปีอีกเพราะว่ามันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปี
เอาตัวเก่าอีก
ก็เลยว่าไปแม่นบ่แต่ว่า
แต่ว่าดึกๆเอา
เลื่อนไปอีกชั่วโมงหนึงเนาะ
เออเลื่อนไปอีกจัก
เออไปพี่น้อง
มื้ออื่นพู้นแหละ6 โมงเช้าเพิ่นจึงลอย จึงว่ามีคนเด้
กัน12 โมงนี่เป็นมือใหม่แล้วได้
ไปลอยกับพี่เลย
เออ12 โมงเป็นมื้อใหม่แล้วได้
ไป 31 โมงหน่อยๆเนาะ เนาะ
31โมง59นาทีบ่
เอา11 โมงอ่อนๆนะประมาณ11 โมง9 นาที
กำลังยัดเข้าปากลงลง
ประมาณนี้พี่น้องอ่ะ
เอานั่ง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 
มาพี่ก่อนอ่ะ อยากไปอยู่บ่
เอาใส่เกลือไปเลยซะ
ฮะ ใส่มาโลดโอ้ยลุกที่เลย
โอ้ยลูกอีช้างหัวนอน
แต่ว่าที่การวัดปลอมตัวเลย
สิให้ไปอีกบ่แล้วนี่
อยากไปก็ไป
เห็นแล้วว่าข่าว
เออมันก็หกแน่พี่
เอีย
แต่ที่การวัดปลอมตัวไปก็ไปว่า
น้องบ่เบิ่งดอก ของเฮาหกมีแต่ว่าจักหน่อยพี่น้องเนาะ
มีลูก
มีแต่คนหล่อๆ
ไปเนาะ
ไป
ไปพี่น้องไป
มีแต่คนหล่อๆหล่อเท่สีน้ำหอมคักแน่
เพื่อยังเลยนะ บ่ค่อย บ่ค่อยก็ไปยืน
ได้อยู่เป็นลูกแค่มารีทาอยู่
บ่ค่อยไปยืนอยู่หันไปจนเลือดลงขา
นี่บ่เคยฉีดผมเคยไปฉีดผมเห็นบ่นี่ ผู้แข็งบ่แข็ง
กูก็แข็งคือกัน
เรือมาหมา
จากที่คำแสงบ่อาบน้ำก็จนลุกไปอาบน้ำ
โถทูเกิบเรือมาหมาพูน
เจอกันจะนอนว่างโฆษณาได้แล้ว
ไปพี่น้องเดี๋ยวขอตัวไปอันนี้ก่อน
เจอกันคลิปหน้าเด้อบ่
รอทาก่อนรอทาประมาณชั่วโมง
ให้เขาทาซะให้เขาลอยซะจะหน่อยสิ่งกันกระตกตะพังอีกเกิดอุบัติเหตุ
แม่นยานมันเกิดอุบัติเหตุได้คันเฮาไปนี่เกิดได้นี่
แม่น
โอเคพี่น้อง
เออโอเคแล้วโอเคแล้ว
เดี๋ยวรอทาประมาณชั่วโมงนึงเนาะจังสิออกโตพี่น้อง
สร้างเหียน
ไปอีหลีต่อบัดนี้
ไป
อีหลีเด้อ
อีนี้
เออ
อ้าวสิโตบ่ได้ลอยกระทงเป็นหูบ่
มันนะสิไปลอยยังไปย่างลิ้นซื่อๆ
หลัดบ่ไปปะ
มอน
เออก็เห็นว่าคบกันหลายปีก็สิจืดซืดปานนั้นผู้บ่
จักมันบ่อยากไป
เออ
อย่าให้มันเฮือนมันห่างสิคนหักคนแพงมานี่
เออถ้าบ่เฮินบ่ห่าง
ตะกี้นะเนาะเขาเสิร์ฟเฮ็ดเวียกเสิร์ฟอาหารนี่ก็ไปหาเขาคู่มือคู่มือ
อืม
จนว่า1 โมง 2 โมงเขามาเคาะประตูกับกูจะบอกว่ากูอยู่นี่ ไอ้แสง ไอ้แสง ไอ้เพิ่ง ไอ้เพิ่ง ไอ้สี
ไอซี
บอ
ไอซีก็บ่อยู่เนาะตอนนั้น
ตอนน้องหลัดไปหามาแซงอยู่ห้องนี่ตะกี้
ไอซีก็บ่อยู่เนาะตอนนั้นเนาะ
ไอ้เพิ่งนั่งเบิ่งเพิ่งแต่กระบาบโอ้บุกแสง เดี๋ยวนี้นะ ตะกี้เขาเห็นเรียกอยู่ไปหานั่งเผาเขาอยู่หันวัน
ไอซี ไอซีไอซีไอซีก็บ่อยู่คือกันตอนนั้นเนาะ
ไอ้สีอยู่ห้องอะไรสิ
ไปพี่น้องเดี๋ยวพากันออกไปเนาะ
เจอกันทุกคนเด้อ
ไปจากกระแสแสง
ไปนั่นเลย
ที่ใหญ่บ่ มันสิไปละบ่
ขี่รถจ้ามันไม่มีบนจอดบนใหญ่รถใหญ่
มาเนี่ยมาเนี่ย
เราจะขอขิงหัว
นั่งแล้วไปซีไปบ่
ไปกันหรอไปเต็มมาจ้ะไปทำเอาแอด
จะคน
มึงสิไปหับอยู่ไผอยู่ไส
อยู่ไว้บ้านเมียแอดกับเมียแล้ว
บ่เดี๋ยวกูไป
หัวของคนกับหลานจะไปนำไปบอก
ไปเองก็ได้
มานี่มานี่มานี่มา
สบายดีสบายดีสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป็นก่อน ค่ำคืนของวัน
ไปพี่น้องเดี๋ยวออกเดินทาง
มีเมียบ่มาลอยน้ำเนาะเนาะเว้ย
ลอยน้ำนองน้ำนุงนี่แหละ
มีเมียกับเมียบ่นะเนาะเมียบ่มาลอยน้ำ
บ่เป็นหยัง
เมียบอกว่าไปโลดเจ้าหัดไปทุกปี คนเดียวทุกปี
ได้คอนเทนต์รักแล้วนะ
มันสิเปียกเบิดแล้วของมึงฮะ ไปไว้แน่ไว้แน่
จะจูดตัวอยู่นอกพี่ไปจูดอยู่ในมันเป็นไม้เนี่ย เออ
ไปทุกปี
นาที เข้าเห็ดขึ้นเลยเนาะ ปะไอ้มันมาแห้งๆก็ได้จนมือกูโพง กี้นี่มันห่อนเลย มันแห้ง
ไปที่ไปลอยกับหมู
เฮ้ยมีกาแฟธรรมดาที่มันเป็นกาแฟร้อยนะ
เฮ้ยกูลอยน้ำบ่
ได้เอาให้เรายืมหน่อยเฮ้ย
คำแสงก็
ไอ้เพิ่ง
ยืมกับไฟบ่ ใช่หรอ
คำแสง
นี่นะนี่ข้างหลัง
ยานี่มาไว้
มาเอาไหมมาเอาไหมนี่ มาเอาไหม
ขา
รอด กูอยากมันอันนี้ขาด
เออเอาคืนเอาคืนเออจับค่อย
เออมันหยอดเอาสิละที่ไม่อยากให้หัวปอกปอกปอก ถ้ามันใหม่แห้งก็ได้จังนะเงียงก้อนเงียงก้อน
ๆถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วอย่างเงียงมันสิถือนะ พอแล้ว
บ่าวคำแสงบ้านนาครับบ่าวนนท์เนี่ย
โอ้สองคนนี่ฮักกับหัวได้เลยว่าอันนี้
หักกัน
หักกันเอง
เอากันเอง
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
จะว่ามาหากันได้เด้อ
โทรหาไปปั๊บ
มือแรกนี่จักดอกได้เนาะ
เนี่ยเอาธรรมดาบ่
พี่มีไก่นะ
วัสลีนยังบอกค่ะได้แววนะ
มีไก่ พอเห็นทะเบียนเด็กมีกามาเลยใส่วะ
นั่งอยู่นอกอยู่
นั่งอยู่นอก
จะให้แล้วมึงนนดัดแขว นี่
คิวเด็กมีกา
บอกมาบอก เอียง
เออสิขึ้นอยู่สิขึ้นอยู่
สบายดีเด้อ
ยังออก
ถ่ายเป็นทีมเอามาก่อน ไอ้ซาโลเอาตกจับน้ำกันเลย
เออไป
แบบว่าต่าง
มาเฮียนเอ้ยไทย
อยู่ที่พี่
ยืมผู้สาวเขาก่อนไปด้วยว่าถ่ายรูปนะ
ย่อขึ้นเสียหัวเด้อ
จะมาเป็นคู่แล้วออกไปเจ้าหัน เจ้าเขามาจับกล้องให้เขานี่เฮ้ย
กระทายหูเว้ย
ผู้เจ้าก็เฮาตั้งหาก เขาสิลอยเขาสิปล่อยน้ำกันนะ
เลย
เซ็ต
ให้มันมาแห้งๆก่อน
ลุ่มที่จะเอาไปก่อน
ขอบใจ
หนาเว้ย
เอา จะยืมเขาหรือเขายืมเจ้า ขอบใจ
คนมีมารยาทเนาะ
นี่เด้
ยังออกตีเฮ้ย
คอยก็อยากถ่ายรูปน้ำหมูพัด
มายืน
นี่ก็ไม่ได้เขา
2 1
ไหนวะหนึ่ง
โอเวอร์ ดึกลงอ่ะ3 2 1
มันเริ่มได้แล้วฮะลองปะเบิ่งฮะ
ได้งาม
ผูกบักแสงขึ้นกับเพื่อไฟนี่เลยไป
ผู้ใดทางหลังชาโร่
โคมไฟนี่ไป
แสง
จับเลย
พอแล้ว
ปล่อยเลยแสง
ปล่อยเลยนะ
ปล่อยเลยบ่ขึ้น
ขึ้น
เดี๋ยวจะ
ขึ้นนี่มาจาก
โอ้ย
บักแสงอธิษฐานว่าขอให้
ยังอย่าเผา
ผมมีดอก
อธิษฐานยายแสง
อธิษฐาน
โอ้ยได้เมียไหม
ถึงเลข6โซ่
ตอนแรกมันมานจะคนหนึ่ง
โอ้ยแสดงว่าประมาณเลย
คนหนึ่งกับผู้เก่าแน่นอนอยู่
เมียโทรนั่นเลยประมาณเลย
คอยเมียเศร้าเขี้ย
ปะเลย อ่ะบ่ขึ้นเว้ยพอนี่
ใช่มันน่าโคตรหลายคนเลย
ป้อนหลายป้อนหลายครับไว้
จับดีจับดีแล้ว ยังได้อยู่อย่าเห็นมันขาดได้
เผาหัวควันเด้
ปล่อยเลยไม่เลย
อย่าฟังอย่าฟัง เอาดี
มันอธิษฐานยังว่าบักแสง
เด้สิไปแล้วสิไปแล้ว เด้สิไปแล้วสิไปแล้ว
อ้าว
มันขาดบ่
อย่าเผาอย่าเผา
ได้แล้ว
เกือบ
เขาหายังอดได้
แม่งครบแล้ว
ปล่อยเปรี้ยวปล่อยไป
ของเรายังโต
โหลดเอาไหมไป ลงน้ำจะโหลดเอา
มันหัวจาก
แน่เบิ่งดูมีบ่หัวบ่
หัวกูเป็นยัง
ป้าดูปะเนี่ย
ลบไปยังไง
ลงฟ้าเบิ่งหาฟ้าเลยฟ้าเลย
มึงอธิษฐานเลยใช่
โอ้นักโคตรหลายคน
โอ้ยพ่ออะไรผมพ่อยังสี่ พ่อหกโต
ข้อหนึ่งเลยหกโต้เลยเนาะ
พ่อเมียใหม่
กูคอ ตอนแรกมันสิขึ้นแล้วกูคอผู้เดียวมาแล้วมันนี่มาจับนี่ก็
เออ
คอมันไล่พ่อ
ไรวะ
เรานักโคตรพ่อน
สับสนดิ
บ่ได้พอเสียบ่ได้พอ5 เมตร
เฮ้ย ตรงไหนเห็นมึงถ่ายคลิปแล้วก็ได้คอนเทนต์เด้
2 เมตรครึ่ง
บ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์เด้อพี่น้อง
เมื่อ
ตั้งดีๆนะ
จมแล
จม้หนึ่งสงสัยจะนักผ่อน
ว
จักเม็ดนี่ออกไปนี่
เข้ามา
จัก
ประมาณ5-6 เมตรนี่แหละ
บ่ถึงประมาณ6อยู่แสดงว่ากูขอ
1 2 3
2 เมตรกว่า
พร กูขอพรในใจของกูขึ้นนะป้าแสดงว่ากู
จะได้มึงจับมึงยังมึงก็คล้องอย่า
จะคอยัง จะคอยัง
บ่ได้ขอกี่นี่
เอา
บักได้เดคอนี่คอนักแห่ง มาคอในของกูนักโหด
เหลือหกตัวสองวีกว่าเดียว
ไป
เออ
วีกหนึ่งยังไงอยู่เลย
ปกติแต่ละปีกูปล่อยมันดึงกูขึ้นที่ไหน อันนี้จองโหลด
อันนี้เป็นยังไง
นี่เก็บเงินนี่มัน
แต่สงสาร
ไปลงเอาเงินลอยกระทง
ปีหน้า ปีหน้าเฮ็ดคอนเทนต์ตีไอแสง คอนเทนต์
เฮ็ดนะ
ลงไปโดดเอาเงิน <laughs> พอสิได้เขาได้มือนี่
6 นาทีเลย
พูด
มีบ่คนลง
โฆษณา
พูดนะโยนนะลอยเลย ต้มเก่า
เออ
เออมึงไปได้ลอยกระทงเด้ก็เลยเพิ่นก็เลยอันน่ะให้
บอมันมีคนคอนักก็มีกูเอาเสือกูโหลด
เดี๋ยวเว้ย เนี่ยเป็น ลอยโค้งทางน้ำเลยลอยโค้งทางน้
บักเยียนนะนี่บักเยียนก็คอ
ลอยดีเลยนี่
ำโคไลโผล่เด็กสองตัวหกอีก
นี่ กูละ2 ตัว 3 ตัว 6 ตัวมันก็เบิด
อ้าวงมหัวกัน
เดี๋ยวนะโคไล
เอาแล้วท่านนั้นก็ลงคือกันเอา
มีงมหัวกันแล้ว
ข้อยก็มีโมคือกัน น้องรัดบ่ได้มานำพี่น้องเอ้ยลอยกระทงบ่ขึ้น ลอยอันโคมบ่ขึ้น ระวัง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 ไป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  ตกบ่ โอ้บ่ตกบ่ตกบ่ตก เพิ่ง ของกูหัน ให้อันนั้นมันน้อยโพดให้ล้านน้อยโพด มันต้องล้านกวงๆเห็นบอกคือของเขาฮะ เขาปล่อยแต่อยู่พี่พูดเผื่อมันสิขึ้น
ต้องลงไปก่อน
เออ เผื่อมันสิขึ้นได้
มันใหญ่เด้
จ้ะ
ฮะ
ของเฮามันคือคืนจ้ะ
เออแม่น อย่าเลย จ้าโทพี่น้องถึงขั้น นั่งแท็กซี่
นั่งแล้วว่าขี้คานย่างเว้ยไกล
<laughs> ย่างกันไปสุดแล้วพอลงมาพอขี้คร้านย่างๆวันนี้
เละหอนเลย
ถึงขั้นนั่งแท็กซี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าคนก็ยัง
เดี๋ยวว่ากระทงคำแซงอะนะกระทงอะนะ
มึงอย่าเว้าติกูสิโลปะ
แห้งคักได้หาเป็นคอนเทนต์
สอดเด็ดเนาะมันกำลังสิคืนไปแล้วพอวูบลงตรง ต้นน้ำตกลงน้ำ ขี้หลายอหลีปล่อยกระทงบ่ขึ้น
ใกล้บ่แซงยังบ่
ยังบ่ฮอด
ยัง
นี่เด้เนาะ เด้เหลียวนี่ก็แม่นเลยนะแถวสาย
แม่นบ่บ่นี่
แม่นแม่น
จอดนี่บ่คือเดียวไปเว้ย
อันนี้เลี้ยวไปโลด
เลี้ยวไปอีก
เจ้าสิทาคนในนี้จอดนี่ก็ได้นะ
ตอนนี้ก็ได้เขาแคบ
เท่าได้
18,000 อาสาวเลย
แต่
บ่มีเงินทอน
โอนให้เรา3,000
โอนเข้าบัญชี
ตั้งนานเลย เป็นเรา
ถึงขั้นนั่งแท็กซี่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ยังมีหลายคนผมจุดแถวเฮาขึ้นไปบางยานี่จุดอยู่เทิงสุดนะบอนปล่อยกระทงนะ
ไปแซง
คนยังหลายหลาย
ไปล่าน้ำปะ
เจ้าศีสัตว์บ่ ไป
เราสิบ่ให้เอาสัตว์อะติ โอ้ยรถโอ้
อ้าว มันลงห้องบ่ได้
ลงก่อนหมู่
ป้าเขาว่าเขาลงก่อนมันแล้วได้
ว่าสิไปสัตว์อะนะ
<laughs>
สัตว์บ่ให้สัตว์
อาลิ อลิตาจะไปสัตว์แล้วนะ อย่าแหละไป กลับเฮา มาหอดแล้วพี่นางเอ้ยมาหอดห้องแล้วเนาะ ก็ บ่อยากเว้าถึงอันเรื่องที่ไปลอยกระทงลอยโคมนั่นแหละ
จะไปลอยกระทง2 โมง ตีสอง
1 โมงเนาะตอนเท่าไหร่เนาะ
ที่โต
มือใหม่
คนผู้ดียังลายอยู่ได้ขนาดตีสอง
เวลาคนยังแน่นอยู่ได้บอลลอยเนาะ คนยังแน่นบ่มีล้าน บ่มีล้านปล่อยปกติข่อยสิปล่อยโคมนี่ปล่อย
บ่มีแล้ว
<coughs> ดอกไผ่ข่อยต้องล้านข่อยใหญ่ๆอันนี้มันจ่อโพด
ฮู้บ่ว่าโคมไฟมันบ่ขึ้นเดี๋ยวเบิ่งคลิปจะหน่อย
โคม
ตลกขนาด
โคมบ่ขึ้น
มันคอยังจะว่าคอถึงเลขหกโต สัตว์ดิ่งลงไปแคมคลอง
โยนขึ้นมันกำลัง วูบลงตกน้ำตัว
ยังบ่พอบ่ขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้ถูกเลขหกโต
เออมันก็
จ่ายหอดคิวเจ้าอันนั้นหั่นพอดี
ไผก็คอไผก็คอจักสิให้ไผ
เออ
หนักโพดเลยว่าอ้าวบ่ให้สำหรับข้อย สุกลงมาน้ำซ้ำ บ่ได้ซ้ำ
จมแม่
เป็นหยังจะคือบ่ไปนำข้อย
มัน ก็คือเห็นกูปิดคนหลายเนี่ยบ่ให้
ขี้ขลาดเนาะแต่ขนาดอายยังอะนะ
หายใจบ่ออก
เออ แต่ว่าปีหนึ่งมันมีเทื่อหนึ่งได้ลอยเป็นคู่
โอ้ย
ลอยกระทง
เอ อกะลอยกระทงผัวก็จะให้ไปนำอยู่ดอก
ก็บ่ว่าไปลอยกระทงนำแน่เนาะไปบ่ไปบ่จะไปไส
อ้าวก็มื้อนี้มื้อลอยกระทงเนาะ
คิดว่าไปเรียนไปหยังซื่อๆเนาะก็บ่ว่าไปลอยกระทงนำแน่
เออ ข้อยลอยผู้เดียวลอยกับบักนุ่น บ่ขึ้นซะนะ บ่แม่นลอยกับบักนุ่นนะลอยหมดหมู่นี่แหละ
สัตว์ดิ่งของอ้ายผู้สัตว์ขึ้นเทิงผู้
ไปสี่ ห้าคน ก็บ่ขึ้นของมึงกะ
บ่ว่าบ่มีบุญ
บ่ขึ้นจังได๋ของกูสัตว์ดิ่งเลยมันบ่ได้ลง
นี่แหละของมาฝาก
โอ้ อันนี้นะ
ไปเสียนะไปนอน
เอ้า
ไปพี่น้อง
เอาอยู่
ปิดคลิป
อันนี้ก็เดึกเลย
นี่ มาฝาก
บ่แม่นว่าเดึกแหละสิแจ้งแล้วตี 2เลยพี่น้องตี 2กว่าแล้วก็สิพากัน
ฝากคนกดไลค์กด Subscribe เด้อ
เออตอนพวกจะออกไปเวียดแล้วพ้นอือมาคือว่าใต้หัวไปอยู่ในไสเด้
ตกอีกหน่อยเดียวนะ
ตกหน่อยนึงก็จะ
ต้องมาแห้งได้อยู่นี่ค่ะ
อ่า แสดงว่าอยู่ภูตกหน่อยนึง
เป็นดังข้าง อันนั้น
โอเคพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะเจอกันคลิปหน้า EP หน้าบ๊ายบายสบายดี
บาย